สวัสดีวันนี้เราก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องเกมแนวสงคราม ด่านที่สองกันนะ ไปลุยกันเลย เปิดมายิงแล้ว ครั้งนี้มันสอนซ่อมนะ เหมือนเดิมเนื้อเรื่องกดค้ามหมดถ้าใครอยากอ่านก็โหลดมาเล่นเองหรือก็
New objective.
กดหยุดคลิป
Enemy detected.
สอนสร้างทหารแจม ไปอย่างละสี่ เดี๋ยวเอาตรงนี้มาตรงนี้หนึ่ง
Enemy detected.
จุด โอเค
Our unit is under attack.
ระหว่างนี้เราก็รอไปรอทหารมันผลิตเสร็จ โอ้ ตรงนี้ห้าวเกินไปถอย โหมันบุกมาเรื่อยๆเลยเว้ย ไปผลิตอีกห้าตัว มา เฮ้ยเกินออกไปตัวหนึ่ง อย่าพังนะรถ รถตุกตุกอย่าพัง เกมนี้ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะถ้าใครอยากเล่นอะโหลดมาได้ เนื้อเรื่องสนุก
Our unit is under attack.
ดูช่องผมเล่นเหมือนดูสปอยอะ เพราะว่าเล่นแบบ ไม่ได้อะไรมากผ่านผ่าน เนื้อเรื่องไม่ได้อ่านนะ เล่นแบบให้ผ่านก็พอ
Our base is under attack.
โอ้โห มันมาเยอะเกิน เปลี่ยนจุดใหม่ เอาเป็นตรงนี้ ยิงรถถังมันก่อน โอ้โห ทันไหมเนี่ย ซ่อม สวย กำลังเสริมมา
Our building is destroyed.
ไป ได้เวลาทวงคืนพื้นที่ นี่ไง บุกมาใช่ไหม เดี๋ยวกูบุกกลับไป พังไปซะ พังไป อีกนิดนึง สวย คันสุดท้าย
Objective detected.
มาเพิ่มไหม แค่นี้อ่ะ ไม่เป็นไร ให้แค่นี้ อ๋อ อันนี้คือภารกิจนะ ไป เฮ้ย เดี๋ยวรอไปพร้อมกันดีกว่า ให้พวกนี้มันมารวมก่อน ตรงฐานที่มันซ่อนซ้อม ไม่ซ้อมละ บุกอย่างเดียว บุกมาบุกกลับ โห ไม่พอ ยังอัพเพิ่มไม่ได้ เนื้อเรื่องที่สอง ฐานมันยังไม่ให้สร้างนะ น่าเสียดาย เอานี้มารวมตรงนี้เลย ไวดี ไป เดี๋ยวจะบุกพร้อมกัน สวย ปึ๊บ ไป บุก ทะลวงมันให้ยับ นี่แน่ ไป นั่นแหละ นั่นแหละ
Our unit is under attack.
มา ตาเราบุกกลับแล้ว ไป บุก บุกยาวๆ สวย เอาให้แตก พังไปซะ แตกเรียบร้อยไม่มีป้อมปืนคุ้มกันฐานแล้ว มา จบเกม โบ๊ะ สามอันสุดท้าย นี่บุกดีนักใช่ไหม เป็นไง เจอบุกกลับ ฐานแตก สำหรับคลิปการเล่นด่านที่สองก็ผ่านแล้วนะ ย้ำอีกครั้งถ้าใครแบบไม่อยากดูสปอยอยากเล่นเองก็ เล่นได้นะ พื้นที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว แต่ไม่ถึงหนึ่งกิกแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แต่เนื้อเรื่องจะลงเรื่อยๆเลยนะ